โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอคดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพืบ
อ๋อทำงาน
เอาเหรอ
ภาพวูบวาบแวบแวบ
โอเค
อ่ะโอ
ทำงาน
เฮ้ยเอา
เค
ก่อน
เรื่องเพื่อกูตา
นี่นะคะ เปิดหัวคลิปมาก็ฮาเลย เปล่าค่ะ กวางจะพามาชมเจ้าคันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยเจ้า MS-RT นั่นเองนะคะ เจ้ากระบะ แห่งทางเรียบสิงทางเรียบนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับสายซิ่งนะคะ ต้องไม่พลาดเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ MS-RT นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 1,749,000 บาท คันนี้มีอะไรโดดเด่นเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ในตัวรุ่น MS-RT นะคะ ก็จะมาพร้อมกับกระจังดีไซน์ คล้ายเดิมนะคะ แต่ก็ไม่เดิมด้วยโลโก้นะคะที่ออกแบบมา เฉพาะรุ่นนะคะ แล้วก็จะมี ด้านล่างเลยนะคะ ด้านล่างเขาจะเรียกอะไรอ่ะ Aerodynamic เพื่อ ถ้าสมมติลูกค้าวิ่งทางเรียบนะคะ แล้วใช้ความเร็วสูง ตัวนี้นะคะจะช่วยลู่ลมเพื่อช่วยการทรงตัวของรถนะคะ และในคันนี้นะคะ มีแม็ก นี่นะคะ แม็กจะเป็นขนาดขอบ 21 ค่ะ แล้วก็จะเป็นดีไซน์เฉพาะของรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับยาง 275 แก้ม 45 แบบนี้เลย และนี่นะคะโป่งของรถคันนี้นะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ค่ะทำให้ตัวถังดูใหญ่ขึ้นนะคะ และนี่ค่ะประตูมีอะไร ประตูมีบันได บันไดนี่ก็จะเป็นบันไดเฉพาะนะคะ ภายในค่ะหรูหรามากเลยค่ะ ก็จะเป็นเบาะแนวสปอร์ตนะคะ ซึ่งจะโอบรัดตัวผู้ขับ ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะคะ มีสัญลักษณ์ MS-RT พวงมาลัยไฟฟ้าก็จะมีเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะคะ มี mark สีฟ้านะคะ มาพร้อมกับเกียร์ e-shifter ด้วย ไปชมกันด้านท้ายต่อค่ะ ด้านท้ายนะคะ จะมาพร้อมกับ Ducktail ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับ Ducktail ตัวนี้นะคะ ทั้งด้านกระบะท้ายแล้วก็ด้านบนนะคะ เพื่อ ช่วย ในการเขาเรียกอะไรลดลม บันไดท้ายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะคะคันนี้ สีนี้ก็จะเป็นสีเฉพาะของรุ่นเขาเลยนะคะ สีเทา Command Grey เป็นอย่างไรคะสำหรับสายซิ่งคันนี้เหมาะๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะขับทางเร็วทางเรียบหรือจะไปไหนนะคะ คันนี้ได้ดั่งใจคุณแน่นอน เพราะมากับเครื่อง V6 นะคะ 250 แรงม้า 600 แรงบิดนิวตันเมตรนะคะ ส่วนถ้าลูกค้าสนใจหรืออยากมาชมตัวจริง มาพบกับกวางได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะคะ โทรมานัดกวางก่อนนะคะที่ 099-669-8534 แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ส่วนนี้ขอตัวลาค่ะ บ๊ายบาย